อีสานพ่อลูกครับมื้อนี้เฮาจะพามากินนี่ครับซอยจุครับตอนค่ำๆมืดๆครับนี่พามาเบิ่งครับนี่เจ็บแซ่บครับมา นี่ครับ ตอนนี้อยู่จังหวัดอำนาจเจริญครับมา หั่นกันหั่นก่อนหั่นตอนนี้กัน มาเด้อครับมาเด้อพี่น้อง ทางไกลทางไกล
ไปเทอร์โบ
เพราะว่าทางแถว
ไปกับโฟนไง
ไทยสปป.ลาวมากินนำกันเด้อครับเด้อมื้อนี้เฮาก็ได้มาจาก
ไม่
อัน
ปทุมธานีครับนี่ครับมา
เนื้อนี่เป็นเนื้ออีหยัง
เนื้องัวครับเนื้องัว
เนื้องัว
ครับนี่น้ำจิ้ม
อันนี้สิกินดิบหรือกินสด
กินดิบครับนี่
กินดิบ
มาครับมา
มันกินได้หรือกินดิบ
กินดิบได้ครับนี่มั่งเบิ้งครับเบิ้ง
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
แซ่บแม่นบ่ มันจะบ่เป็นพยาธิบ่กินดิบ
บ่ครับเป็นพยาธิครับ
โอ้นี่คือเนื้องัว
ครับ
โอ้เคยกินบ่เนื้องัว
เคยครับผมเคยครับ
โอ้เคย อ๋อกินดิบจังซี่แจ่มแก้ว
ครับ แก้วครับ
แซ่บแม่นบ่
ครับ
โอเค
มาครับมาพี่น้องทางไกลทางไกลเพราะว่าสปป.ลาว
ฟักออมสิบ่ดีบ่
ผู้ไกลผู้ไกลอย่าด่ามาเลยครับเป็นวิถีอีสานของ
อืม
อีสานของเฮาครับ
โอเค
มาครับมา
สตาร์ทมือไม่ได้
โอเคโอเค
มื้อนี้เฮาก็
ก็เอา
ได้เดินทางมาจากคุณนะครับ
ไม่เห็น
ปทุมธานีครับได้มาอยู่ต้นด่วนเท่าที่มาอยู่บ้านเฮาครับมื้อนี้ก็วิถีอีสานบ้านเฮาครับ
โอ้เขาอยู่ได้คลิป
นี่เบิ่งครับนี่
ถ่ายคลิป
อะไรเฮ็ดอันดีๆแล้วมาถ่ายแล้ว
นี่ครับ
กินบักม่วง
เบิ่งเนื้อเฮา
พ่อ
เนื้อใหม่ๆเด้อครับนี่เบิ่งเนี่ยเบิ่ง นี่เฮาบ่ได้ตัวเลยเนื้อใหม่ๆขาใหม่ๆนะครับนี่ครับอย่าด่ามาเลยครับเด้อ
เอา
สังเกตเบิ่งครับนี่นี่
โบส่งไปหาวัวข้างคอกไงใหม่ๆเนี่ย
นี่ เบิ่งเลยครับนี่นี่
แม่เอาแม่เอาแม่
สดเลยครับ
โอ้ย
นี่ครับ
ว่าดี
เอาดีจ้าเอาดี
โอเค
นี่เด้
เอาได้
นี่สดๆเลยครับนี่สดๆเลยพี่ อันนี้ต้องล้างนิดหน่อยเด้อขออภัยพี่น้องเฮา
แว่นเลยนะมีสวยอยู่
เดี๋ยวล้างนิดหน่อย ล้างหน่อยครับ
มาหน้ามึนกันแหละ
นี่ครับผม
นี่ละ
นี่ครับ
อยู่กับลูกกับหลานสองคน พ่อแม่เขาก็บ่ยาก
มาครับ
ก็เดี๋ยวมากินให้เบิ้งนะครับผม ครับ
เฮ็ดซาเฮ็ดล่ามพระก็ล่ามาบ่ได้ดี
เนื้องัวครับผม
ซา
พาคิริ้วบ่ครับพาคิริ้ว
แบบนะครับ
เพื่อนปู่ผมมาสั่น ไม่ได้ว่าลูกมันจะนำเพิงมันพี่น้อง
เดี๋ยวสิ
ทำกับพันเลยนะครับผม
พันครับพันเลย
ครับ
นี่ครับ
พี่น้อง
พันเลย
นี่เขาเสียงไว้
มันเพิ่งหมด
ดูสิครับผม
เบิ่งกันเบิ่งกันนะ
นี่ครับ
พี่น้องเพิ่นมานำ
มันอยู่ข้างในนะครับพี่น้อง
นอนน้ำกับบ่ไหล
นี่อยู่ข้างในเลยครับ
ครับยกแก้วขึ้นมาเลย
ดีนะ
ยกแก้วมาเลยมันเห็น
มาสิครับผมนี่ครับแก้ว
แต่ว่าเล่นก็บักมาแบบ
เอาไปโต
อันนี้ลูกไส้เลยครับลูกไส้เด้อ
เอาใส่ครับผม
ครับมักไปเลยมักไปเลย
หืม กรุบกรุบกรุบคักกันนะครับผม
แซ่บ
ครับ